สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เชิงตะกอน200 ปีนะครับ จะมาขอโชคที่นี่นะครับ ทุกคน นะครับวันนี้ผมมากับช่องคนสองเลขกับช่องวาเอสคนใหม่นะครับ
ด้านบนใบโพไม่มีแล้ว
นี่ช่องคนสองเลขนะครับ ทุกคน เราจะมาขอโชคที่นี่นะครับ เดี๋ยวคืนนี้เราจะได้เลขอะไรติดตามรับชมพร้อมๆกันนะครับ ทุกคน ครับ
ส่องไปเห็นเลข4เลย เนี่ย
ใช่เลข4เอ้ย
เห็นไหมตรงเนี้ย
14พี่มง เออฝั่งนี้114เลย จริง มันนู่นใช่ไหม
ไฟอองส่องสว่างไป
เอ้ย14เลยพี่มง จริงครับทุกคน
เลข4ชัดมาก
นี่ครับนี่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 นิ้วนี่เลข1อันนี้เลข4 14นะครับ
ไปทุกคนไป ว่าดีกว่าเสียงนกร้องแปลกๆว่ะ
เดี๋ยวเราจะเตรียมของนะครับทุกคน นะครับนี่พีเอสเตรียมของแล้วนะครับ
ทำอะไรให้พี่มง
ไม่เป็นไร
บอกกล่าวนะครับปู่ย่าตายายทั้งหลายและที่อยู่ที่นี่นะครับเดี๋ยวเราท่องนะโม
สาธุ
สามจบพร้อมกันนะครับ
สาธุ
นะโม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เราจะบูชาต้นไม้ใหญ่นะครับ ฉันนั่ง
ฉันนั่ง
ปฏิขิปามิ
ปฏิขิปามิ
ลูกขมูลิกังคัง
ลุกขมูลิกังคัง
สมาธิยามิ
สมาธิยามิ
บอกกล่าวนะครับพวกเราทั้งสามช่องไปคนไม้
มาดูอองนะครับ
คนส่องเลขนะครับ
จะมาขอโชคขอลาภที่นี่นะ
วันนี้พวกเราทั้ง3คนเนาะมาขอโชคขอลาภเป็นสื่อกลางให้กับ FC ทางบ้านนะครับ เสียงอะไร
มัน
มีเสียงอะไรทุกคน วันนี้มาขอ
ขอให้สามตัวตรง
FC ทางบ้านนะครับ ก็ขอให้เลขที่เราได้ที่เราเห็นเนาะขอให้เป็นเลขนำโชคสำหรับผู้ชมทางบ้านขอให้ปังๆ3ตัวตรงกันทุกๆคนนะครับ
สาธุพี่มงจุดธูปมงคลเลย เฮ้ย
นี่ใส่นี่ก็ได้ใส่ขวดนี่ สาธุ
สาธุ ของไหน
ตกใจตกใจ
นกขาม เอาสักตัวหนึ่งนะ เดี๋ยวผมจุดแล้วกัน เดี๋ยวเกะเลย
อันนี้ให้อองจุดวันนี้วันเกิดอองให้อองจุด
อ๋อทุกคนแจ้งทุกคนด้วยนะวันนี้วันเกิดออง
วันนี้วันเกิดมาดูอองนะครับ
ขอให้อองเขาเป็นคนจุดแล้วกัน
สาธุ
สาธุอุเยอะเยอุอะกัสสะ มะอะอุอุอะมะอะมะอุนะชาลีติชาลีตินะลีตินะชาตินะชาลีโชคลาภไหลมานะชาลีติสาธุ ครับ
นี่เป็นวันเกิดอองนะทุกคนก็เลยให้อองเป็นคนจุดแล้วกัน
เอาหน่อย วางนี่เลยนะ มองไม่ได้อ่ะ มันไม่มีตัวปักนะนี่เพชร วางค่อนข้างยากอยู่
ปักไว้กล่องนมไม่ได้เอา กล่องนมนะ
ไม่ได้ปักไม่มีตัวปัก
ขวดมันเอาขวดเป็นแก้วพิงกับแก้วพิงกับขวดได้
นี่นะ
ขวดที่ล้มอ่ะขวดที่อะไร
แล้วก็หาที่ปักให้เรียบร้อยนะครับก่อนที่เราจะไปส่องเลขกัน
จุดธูปให้ทุกคนแล้วนะครับนี่ครับ
ไปพอไหมแค่นี้
ผมจุดธูปให้ทุกคนให้แล้วนะครับ
โอ้พี่โมเอาชุดไปเอาพวงมาลัยไปแขวนที่ชุดเลยเหรอ สวยเลยนะเนี่ย
ไม่มีนม
ไม่มีวันนี้
โอเคทุกคนเราจะมีการ ขอโชคกับต้นโพ
ต่อ จะได้เลขอะไรไหมนะครับทุก โตโตเลย
เฮ้ยมีเลขปะเนี่ย29หรือ27เห็นไหมขาว คนเห็นไหม29หรือ27 29หรือ27
โอ้ย ทุกคน เห็นเลข70นะ76หรือ70นะทุกคน
9 27
เนี่ย
หลอนนะ
เฮ้ย78เหรอ นี่ทุกคน เห็นเลขอะไรไหม มัน7อะไรครับทุกคน เนี่ยมัน78หรือ70นะ เงาเงาทุกคน70หรือ78ทุกคน เลข70นะ เฮ้ยเลข70นะทุกคน70จริงๆครับทุกคน อันนี้เลข7นะทุกคนนี่เลข7เงาดำๆนะเลข7อันนี้เลข8และเลข0 70กับ78นะทุกคน แล้วผมเห็นเลข70นะครับ70 78นะทุกคน นะครับ
มันต่อตัวเป็นเลข
เห็นเลขอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ในใต้คลิปนะครับทุกคน นะครับ70นะทุกคนนี่ครับ นี่เลข7เลข0นะครับ70หรือว่าเลข78เฮ้ยอันนี้ก็เลข3 783นะ783หรือ 703 เฮ้ยนี่เลข 3เอง
ที่ตามกันมานะไม่ว่า มากับ
ทุกคนนี่เลข 3 เลยทุกคน
ตามมานะ ที่เคย
เงาดำๆอ่ะ
ที่นี่เนาะ ฝั่งนี้ทุกคนที่เคยได้
นี่เลข 3นะทุกคนนี่เลข3
บอกฝั่งนี้ไม่ได้นะเพราะว่าเป็น
703
เด็กน้อยอยู่
กับ 783
เนี่ย คือ
นะครับทุกคน
เป็นฝั่งนมนี่แหละ
เฮ้ย จริงจริง703นะทุกคน703กับ783นะครับ เฮ้ยเลขชัดเลยพี่มง มันเห็นแค่แรกๆเห็นแค่ตัวเดียวนะ
ชัดเลยเหรอ
70ถ้ามัน703หรือ783เลยด้วย ชัดจริงๆนี่ทุกคนชี้ให้ใหม่นะครับอันนี้เลข7นะครับอันนี้เลข0อันนี้เลข3 703นะครับหรือว่า783 703 783นะครับ
90เลยเนี่ย
ฮะ
เหมือน90เลย
นะผมเห็นเลข783 703นะทุกคนเห็นเลขอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ในใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวให้พี่มงส่องนะครับทุกคนนะครับ
ไหนดูซิ
เห็นเลขอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ในใต้คลิปนะครับ ในกล้องพี่มงเป็น783เลยนะ
เป็นเลข8เลย
จริง783เลยพี่มง
ตัวนี้เลข7นะทุกคน7ตัวนี้เลข8แล้วตัวนี้เลข3ใช่ไหมฝั่งนี้783
จริงตอนนี้เป็น783เลยนะ783นะครับทุกคน นะครับขอให้ทุกคนได้โชคนะครับ783นะครับ783 703นะครับ
โอเคเนาะทุกคนเลขนี้ก็ชัดอยู่ ไปเดี๋ยวเราไปลงแป้งกันดีกว่าไหม
นะครับ
พุทธายะ
เดี๋ยวให้พี่มงลงแป้งมาดู
วิระทโยวิระโคนายังวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยเอหิมะมะเอหิมะมะ เอหิมณิมาลาภะลาภาจงมาหาข้าพเจ้าและ FC ของข้าพเจ้าทุกคนด้วยเถอะ สาธุ
ดวงวิญญาณไหนที่ยังสิงสถิตอยู่บริเวณนี้นะครับ ที่ยังเดินให้เราได้ยินอยู่ตอนนี้นะครับขอโชคขอลาภให้กับพวกเราด้วยนะครับเดี๋ยวเรา ถ้า เลขถูก3ตัวนะครับผมจะเอาของมาไหว้พวกท่านนะครับ
เฮ้ยพี่มง ดูมีข้างบนมีเลข4อยู่
อะไรตรงไหน
ข้างบนนั่นน่ะเลข4ชัดเลย
ไหนล่ะ
นั่นน่ะ
นี่
ข้างบนแล้วน่ะ
ไม่เห็นวะ
เหรอ
นี่เหรอนี่เหรอ
โรยเลยโรยเลย
เลย ตัวเห็นเลข4ชัดมากเลย
แต่เห็นบนเนี้ยเป็น6
14
เสียงอะไร
รูปเลย
หันไฟไปไง หันไฟไปงั้นแหละ
ข้างล่างมันมีคนเดินอยู่เหรอ
มีเสียงคนเดินตลอด สาธุสาธุรูปไหม
รูปเลยพี่มง
ถ้าไม่รูปเลขขึ้นตรงนี้นะ
367จริงนี่พี่มง
ไหนล่ะ
นี่ 367เนี่ย
เออ เฮ้ยมี2ชุด3ชุดนู่นนะตรงนั้นนะ
เฮ้ย367นะ จริงจริง367ทุกคน
นี่
นี่
367หรือ361ก็ไม่รู้
367หรือ361เนี่ยทุกคนเนี่ย
นั่นแหละนั่นแหละ เฮ้ยชัดแล้วนะ
จริงๆชัดมากเลย
127ก็ได้นะฝั่งเนี้ย127ก็ได้นะหรือ727ก็ได้นะ
แต่ข้างล่างนี่เหมือนเลข9ไหม ถ้า9ก็นี่ก็367 397นั่นแหละ
เฮ้ย
โอ้ย ไม่วีวีอยู่ เฮ้ยทุกคนเห็นชัดมากเลยอ้าวทำไมเป็นแบบนี้
เสียง
เนี่ยทุกคน367พี่ไม่ต้องเอาไฟนะเนี่ย
เสียงวีดดังเลย
เนี่ยทุกคนนี่ทุกคน367นะทุกคน
นี่เดี๋ยวเอาเดี๋ยวพี่จะชี้
367ชัดมาก
พี่จะชี้นี่ ทุกคนตัวนี้มันเป็นเลข
367
367หรือว่า361แต่ถ้าดูตรงนี้เป็น727นี่727นั่นแหละ
แต่367อะชัดเนาะพี่มุงเนาะ นะครับทุกคน
ไปเดี๋ยวดูเลขทูปก่อนนะเอาแค่นี้แหละทุกคน
เดี๋ยว นะครับเดี๋ยวเรา
มีเสียงวีดมาแล้วทุกคน
367นะชุดนี้367นะทุกคน
เสียงวีดมาแล้ว
367เมื่อกี้ก็ใบไม้อะไรนะ
ไปแล้วทุกคน
ใบไม้ก็78 783หรือ76
783
783หรือ703นะทุกคน นะครับเดี๋ยวผมพา ทุกคนไปดูเลขธูปมงคลนะครับจะได้เลขอะไรไหมนะครับทุกคน ก็โตเดี๋ยว เราเลือกเลขธูปมงคลนะครับ
พี่องค์
หือ
ทำไมตรงนี้เป็นเลขเลยอ่ะ เนี่ย
ไหน
นั่นไง 495นั่นนะ
เออ ข้างล่างผมก็เห็น 495แรกๆ
เห็นยัง
เห็นอยู่ แต่ว่ามันอะไร อ้าว ทำไมผมกล้องผมมันเป็นแบบนี้ได้ไงอ่ะ เออ เฮ้ย เลขธูปมงคล อ้าว เลขธูปมงคล 64อ่ะ 64
มีแค่สองตัวเหรอ
เออ 64 6ก็อย่าลืมตีเป็น 9 นะครับ ทุกคน 6494 นะครับ นะครับ
แล้วก็ไม่มีใคร
คืนนี้ก็ได้เลขประมาณนี้นะครับ เลขธูปมงคลก็ 6494 นะครับ แล้วก็เมื่อกี้ก็ได้เห็นเลข 367 เนาะพี่มงเนาะ 367 นะครับ
เสียงคนเดิน
ที่ต้นก็ 367 นะทุกคน
เสียงคนเดินอยู่ในป่าด้วย
ขอให้ทุกคนได้โชคใหญ่นะครับ
เฮ้ยได้ยินเสียงได้ยังไงเห็นไหมมันเป็น
เออ มันก็ข้างหลังมัน
ใบไม้นะ
ขอจบเพียงเท่านี้นะครับทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องมาดูออง และช่องคนส่องเลข ช่องบ่าวเอสคนใหม่ด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนได้โชคใหญ่นะครับรวยๆเฮงๆ ปังๆ กันนะครับ ขอจบเพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ